สวัสดีค่ะ こんにちは นานานะคะ ช่องของพวกเรานะคะ ก็ทำเกี่ยวกับอาหาร ภาษา วัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นค่ะทุกคน เห็นวันนี้นานาเปิดคลิปแปลกๆแบบนี้ ใช่แล้วค่ะทุกคน วันนี้นานาจะพาทุกคนไปกินกัน วันนี้นะคะ ขอบอกกันเลยว่าร้านที่นานาจะพาทุกคนไปกินเนี่ย มันค่อนข้างแบบว่าแปลกมาก แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลย เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนะคะ นานาได้ดูรายการญี่ปุ่นว่าเขานำเสนอว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีราเมงด้วยค่ะ แต่อันนี้ก็ไม่แปลกใช่ไหมคะ แต่มันเป็นราเมงสายรุ้งนั่นเองนั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าบะหมี่สายรุ้งค่ะ ซึ่งนานะเห็นครั้งแรกก็รู้สึกแบบอุ้ยไม่เคยเห็นแล้วก็แบบไม่เคยกิน คิดว่าอยากที่จะลองไปชิมมากเลยค่ะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ คือนานะเนี่ยค่ะ ท้องร้องแล้วก็รู้สึกว่าอดข้าวอดน้ำเพื่อที่จะมากินร้านนี้เลยค่ะทุกคน อยากถึงแล้วแล้วว่าทุกคน ขอบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยค่ะโด่งดังถึงขั้นที่แบบว่าเอ่อทีวีประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ มีการมาแบบว่า insert แล้วก็ interview ว่าแบบเออร้านนี้เป็นแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนานะก็เลยก็เลยคิดว่า แบบว่างี้ช่องของเพื่อนทีเนี่ยค่ะ ก็ไม่ควรพลาดไปค่ะทุกคนไปดูกัน ตอนนี้นะคะนานะก็ได้มาถึงสถานที่แล้วอะค่ะแล้วก็กำลังเดินไป เหมือนกับแบบว่าแถวนี้เนี่ยค่ะ เราก็หาที่จอดรถได้เลยอะค่ะ ทุกคนนี่ก็มาง่ายนะคะ แบบว่า มันก็มีที่ให้จอดรถข้างทาง แล้วก็มีฟุตบาทให้เดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ วันนี้เราเดินทางมาไกลมากเพื่อที่จะมากินบะหมี่สายรุ้งแต่ว่ามันก็ปิดร้าน แล้วก็เลย เอ๊ะ ตอนนี้ช็อก งง ตอนนี้เรางงแล้วตอนเนี้ย ยังไงต่อดีงง แล้วร้านก็คือเป็นอย่างนี้ หรือว่ามันหายไปตามกาลเวลาหรือว่า อะไรอะเมื่อวานเพิ่งดูแต่ทีวีของประเทศญี่ปุ่นอยู่เลยว่ามันแบบเพิ่งออกอะเมื่อวานว่าแบบที่ไทยมีบะหมี่สายรุ้งนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยตามรอยมาเป็นไงล่ะ เมื่อกี้นะคะ โทรไปที่ร้านมาแล้วค่ะว่าแบบ มาถึงหน้าร้านแล้วแบบร้านปิดเหรอคะเขาบอกสิ่งที่เขาตอบมาก็คือร้านเนี่ยค่ะ แบบปิดไปนานแล้ว หมายถึงว่าไม่ได้ทำแบบมีหน้าร้านแล้วก็คือจะจำหน่ายแค่ว่าเส้น อะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเราดู บะหมี่ราเมง bye bye อย่างนี้นะคะ คือใครที่สนใจจะซื้อเส้นไปเป็นกิโลหรือว่าซื้อเส้นไปเป็นแบบไปทำเองอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลรายละเอียดไว้ให้ แต่ถ้าใครตั้งใจจะมากินแบบนั้นนะก็ พักไว้ก่อนค่ะทุกคน